วงการบันเทิงแห่ต้อนรับซุปตาร์สาวคืนจออีกครั้งในรอบ 7 ปี หายไปไหนมานาน 7 ปี เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน KST ทาง SM Entertainment ยืนยันกับสื่อต่างๆว่า โบอาได้รับเลือกให้แสดงในละครเรื่อง Marry My Husband นี่จะถือเป็นโปรเจกต์การแสดงครั้งแรกของโบอา นับตั้งแต่เธอรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง Autumn Sonata ในปี 2560 สำหรับละครมันจะเป็นบทบาทจอเล็กเรื่องแรกของนักร้องนับตั้งแต่ Return to Love ทางช่อง JTBC ที่ออกอากาศในปี 2559 ในขณะเดียวกันละครเรื่องใหม่ Marry My Husband ของช่อง TVN Marry My Husband เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฆาตกรรมไม่นานหลังจากที่ได้รู้เรื่องชู้สาวของเธอ จากนั้นก็กลับคืนสู่ร่างของเธอเมื่อ 10 ปีที่แล้ว และได้รับโอกาสใช้ชีวิตเป็นครั้งที่สองพร้อมกับวางแผนการแก้แค้น โปรเจกต์นี้จะนำโดยพัคมินยอง ซึ่งนำแสดงโดยอานินอู อียีคยอง อีกวีกวาง และอีกมากมาย